เอาหัวหน้าชั้นบอกฉันค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพสวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะน้องๆป.1 ทุกคน วันนี้เจอกันกับครูแอมในคาบเรียนวิชา วิทยาศาสตร์เพราะครูแอมสอน
วิทยา
วันนี้เราจะเริ่มเข้าสู่ บทเรียนการโดยให้นักเรียนทุกคน ร้องเพลงเลยคะ
ขนมจีบ
เดี๋ยวลองฟังจังหวะของครูแอมนะคะเพลงขนมจีบใช่ไหมลูก เราฝึกกันแล้วในคาบที่แล้วถูกต้องไหมคะเอา3 4ขนมจีบพร้อมค่ะ
ขนมจีบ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 ซาลาเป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 าไส้หมูสับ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 ข้าวต้มมัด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 หนูน่ารักจงนั่งตัวตรง
เขาบอกว่าหนูน่ารักจงนั่งตัวตรงเมื่อกี้เพิ่งหยิบอุปกรณ์มาขออีกหนึ่งรอบ3 4
ขนมจีบ
จีบจีบจีบ
ซาลาเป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 าไส้หมูสับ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  ข้าวต้มมัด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 หนูน่ารักน่ารักตัวนั่งตัวตรง
หนูน่ารักจงนั่งตัวตรง เก่งมากๆปรบมือตัวเองค่ะ เอามือก็ลงค่ะ วันนี้นะคะคุณครูแอมจะพาน้องๆป.1 ทุกคนมารู้จักกับกิจกรรมของเล่นและของใช้เคยเล่นกันหรือเปล่า วันนี้เมื่อเข้าห้องวิทย์มาอะไรที่แปลกใหม่คะอันนี้คืออะไรลูก อันนี้คือกระดานแต่มันเป็นกระดานวิเศษเพราะประเดี๋ยวคุณครูแอมจะเดินนะคะแล้วก็แจกบัตรคำอันเล็กๆอันนี้ให้น้องเลือกบัตรคำกันคนละ3 ถึง 5 ใบแล้วให้มาบอกว่ารูปภาพที่ตัวเองได้เป็นของเล่นหรือของใช้เข้าใจไหมคะ ถ้าเข้าใจแล้วตบหนึ่ง ตบสองตบสอง ตบสาม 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 พร้อมแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนั่งหลังตรงเขาบอกว่าหนูน้อยจงนั่งตัวตรงคุณครูแอมจะเดินแจกนะคะแล้วคนที่นั่งเรียบร้อยที่สุดจะให้ออกมาติดก่อนในกระดานพิเศษของเราหยิบไปเลยค่ะ เลือกเลยลูกเลือกรีบเลือกเลยค่ะคนละ2 ใบ3 ใบคนละ3 ใบดีกว่า เร็วๆเลยค่ะเอาเร็ว3 ใบของใครของมันน้องเมฆ
น้องไม่
ตอนนี้คือน้องเมฆกำลังเลือกนะคะ3ใบนะคะเดี๋ยวไปบอกนะว่าเป็นของเล่นหรือของใช้นะคะ3ค่ะลูก3ใบหยิบเลยค่ะลูกเลือกหยิบได้เลยนะทุกอันหยิบได้เลยนะคะ เรียบร้อย คนละ3ใบนะคะหยิบเลยค่ะ
เพื่อนคะมันมี
เอาไม่เป็นไรค่ะ เอา3ใบค่ะน้องปาริสรา ทุกคนใครได้แล้วดูของตัวเองนะคะพร้อมเตรียมที่จะออกมานำเสนอนะคะ โอเค3ใบค่ะเอา3ใบเอาเรียกเลยค่ะ3ใบเอาครูแอมช่วยครูแอมช่วยเอา3ใบนะคะ เอา3ใบนะคะ
สตรอเบอรี่
เอา3ใบนะคะ
นี่
เอา3ใบนะคะ
ไม่ใช่
เอา3ใบค่ะ ทุกคนพร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
คุณครูแอมสาธิตให้เด็กๆป.1 น้องๆป.1 ดูก่อนเช่นในมือของนักเรียนจะมีบัตรคำอยู่ทั้งหมด3บัตรคำหรือบางคนได้ไปเกินใช่ไหมคะ ทำไมของเธอได้มากี่ใบโอเคได้มาเกินนะคะวิธีการให้นักเรียนเอาบัตรคำที่น้องได้มาโชว์ให้เพื่อนๆดูแล้วบอกว่าสิ่งของที่น้องได้คืออะไรแล้วเป็นของเล่นหรือของใช้เข้าใจไหมคะ
เข้าใจแล้วค่ะ
ใครที่เป็นหนูน้อยนั่งตัวตรงที่สุดคุณครูแอมจะเรียกมาก่อนเพื่อนเลย น้องพัชชนออกมาเลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูแอมจะให้พูดออกไมค์ด้วยนะคะ เชิญเลยค่ะน้องพัชชนให้เพื่อนๆดูพูดกับเพื่อนๆสิคะว่าคืออะไรสวัสดีก่อน หนูชื่อ เด็กหญิงอะไรคะ ได้รูปอะไรมาบ้างวันนี้ช่วยเพื่อนๆดูสิคะ รูปอะไรคะเนี่ยพิงรูปอะไรคะ รูปเสื้อแล้วก็รูปอะไรอีก รูปลูกบาสแล้วก็รูปอะไรคะ เอาไหนลองบอกเพื่อนว่าเป็นของเล่นหรือของใช้เอาบอกเพื่อนสิคะเอาตีเร็ว
ของเล่นหรือของใช้
ตัวเองเลยบอกว่าเป็นของเล่นหรือของใช้
ของเล่น
อ๋อเพื่อนช่วยบอกแล้วเอามาต่อไปค่ะ
ของใช้
ของใช้เป็นกางเกงต่อไปค่ะ
ของใช้
ของใช้หยิบตรงไหนก็ได้เห็นไหมคะกระดานพิเศษไหม
พิเศษ
ตบมือให้ประชาชนหน่อยค่ะ ประชาชนกลับไปนั่งที่ลูกต่อไปน้องแก้มเชิญค่ะ คุณครูแอมจะสลับกันแต่ละฝั่งนะลูกสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหันไปหาเพื่อนๆสิคะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
หนูชื่อเด็กหญิงเจนเจน
วันนี้จะมาอธิบายว่าของเล่นของใช้เอาติดเลย
ของใช้
อะไรเป็นของใช้คะบอกด้วย
หมวก
หมวกเป็นของใช้ต่อไปค่ะ
ของใช้
อะไรล่ะคะ
เสื้อ
รองเท้าเป็นของใช้แล้วอะไรอีกคะ
ของใช้
เพราะมันเป็น
เสื้อ
เสื้อโอเคค่ะตบมือให้น้องแก้มค่ะ คนต่อไปน้องออกมาเลยค่ะลูกมาสวัสดีค่ะทุกคนก่อน หันไปสวัสดีค่ะด้วยสวยๆค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงการพิชา
น้องการพิชารุ่งเรืองวันนี้สาธิตเลยค่ะได้บัตรทำอะไรมาบ้าง สตรอเบอรี่เป็นของเล่นหรือของใช้
ของใจ
ต่อไปค่ะ สับปะรดเป็นอะไร ของใช้ต่อไปเลยค่ะลูกอะไร ลูกบาสเป็นของ
เล่น
เก่งมากค่ะตบมือให้น้องการพิชาค่ะ น้องเมฆออกมาเลยลูก
น้องญี่ปุ่น
มาเร็วค่ะวันนี้กระดานของเรายังมีที่ว่างสำหรับเด็กๆทุกคนอยู่นะคะ น้องเมฆแนะนำชื่อก่อนหันไปฝั่งนู้นเลยสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายณัฐวัฒน์สุขสวัสดิ์
วันนี้เอามาติดไหนอะไรบ้างเราติดแล้ว ช่วยเพื่อนๆดูก่อนว่าคืออะไรเพื่อนๆช่วยบอกว่าคืออะไรคะเพื่อนๆอ่าน หาเพื่อนๆก่อนคืออะไรคะ มะม่วงแล้วต่อไปคืออะไรคะ
กางเก
กางเกงต่อไปคืออะไรคะ
หมว
หมวกน้องเมฆติดพร้อมบอกว่าคืออะไรของเล่นหรือของใช้
กของใช้
มะม่วงเป็นของใช้น้องเมฆบอกถูกไหม ต่อไปค่ะ
เป็นของใช้
แล้วก็
หมวกของใช้
เก่งมากๆตบมือน้องเมฆค่ะ มาใกล้ๆหน่อยค่ะพี่ตากลองต่อไปค่ะน้องวินมาค่ะ เฮ้ยเขาดีใจเขาดีใจเอาวินหันหน้าไปหาเพื่อนๆสวัสดีครับแนะนำชื่อด้วยครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธนเดชสุนี
เอาเร็วเขียนเลยครับเอาบอกเลยว่าคือเป็นอะไรบ้างมีอะไรบ้างติดเลย อะไรที่ตัวเองกำลังติดอยู่
ลูกบาศ
เป็น
ของเล่น
ต่อไปค่ะ
ได้
อะไรเป็นของใช้
แอปเปิ้ล
แอปเปิลเป็นของใช้ต่อไปค่ะ
กางเกง
กางเกงเป็นของเล่นหรือของใช้
ของใช้
ถูกไหม ตบมือให้เด็กชายธนเดชหน่อยเอาไปนั่งที่ค่ะต่อไปน้องมาเลยค่ะวันนี้เราให้เพื่อนๆได้รู้จักนะคะ เลยค่ะลูกชื่อ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงเครือวันทองหอย
วันนี้มาพูดเลยค่ะติดไปด้วยพูดไปด้วยอะไรคะ
หมวก
เป็น
ของใช้
ต่อไปค่ะ
มะม่วงมะม่วงของใช้เป็นของใช้
พูดตามเพื่อนสิลูก
เป็นของใช้
ต่อไปค่ะ
มะละกอเป็นของใช้
ตบมือให้น้องเครือวันหน่อย ต่อไปน้องฟุกออกมาเลยค่ะ มาเลยค่ะออกมาเลยลูกออกมาเลย โอ้ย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 ที่เหลื อรอนะคะเอา
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายชินภัทร
นามสกุล
ธีรพงศ์สา
โอเคเอาหันเข้าหากระดานพร้อมพูดไปด้วย ติดไปเลยลูก
เสื้อ
เป็นของ
ใช้
ต่อไปค่ะ
มะม่วง
เป็นของ
ใช้
ต่อไปค่ะ
กางเกงเป็นของใช้
เก่งมากค่ะตบมือให้น้องธินภัทรค่ะ ต่อไปน้องแป้งมาเลยค่ะ น้องแป้งนะคะ มาเลยอีกสองคนเตรียมตัวนะคะลูก สวัสดีค่ะหาเพื่อนๆก่อน
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงวิทยาแก้ว
เอาหันหน้าเข้าหากระดานพร้อมติดแล้วก็พูดไปด้วยค่ะ
ของใช้
ตุ๊กตาเป็นของเล่นหรือของใช้
ของเล่น
โอเคต่อไปค่ะ
หมวกของใช้
ต่อไปค่ะ
กางเกงของใช้
เก่งมากตบมือให้เพื่อนค่ะ น้องปอยฟ้าออกมาเลยค่ะน้องปาวริศราคนหลังสุดนะคะ นั่งที่เรียบร้อยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะน้องปอยฟ้าแนะนำให้เพื่อนค่ะยืนค่ะสวัสดีสวยๆค่ะมาเร็วลูกมา
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงปอยฟ้าคำมีแสงค่ะ
โอเคปอยฟ้ามีแสงนะโอเคเอาพูดเลยตุ๊กตาเป็นของเล่นของใช้
ของเล่น
ต่อไปค่ะ
ต่อไป
เป็นอะไรคะ
ของใช้
ต่อไปค่ะ
เกมเป็นของใช้
เก่งมากค่ะตบมือให้น้องปอยฟ้าค่ะ ไปนั่งที่เลยลูกเก่งมากๆค่ะต่อไปเด็กหญิงปาริสรามาเลยค่ะทุกคนนั่งเรียบร้อยหนูน้อยคนเก่งนั่งหลัง ต้องโอเคค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงวริศราคำมีค่ะ
หันหน้าเข้าหากระดานพร้อมพูดไปให้เพื่อนฟัง หมวกเป็นอะไร
ของใช้
ต่อไปค่ะ เป็นของ
ใช้
ต่อไปค่ะ
แอปเปิ้ล
เป็นของ
ใช้
เก่งมากๆค่ะตบมือให้เด็กหญิงวริศราปาโตตบมือให้ตัวเอง ตบมือแบบรัวๆวันนี้เด็กๆทุกคนได้แยกแยะแล้วว่า ของเล่นหรือของใช้มีลักษณะเป็นยังไงส่วนใหญ่ทุกคนจะทำถูกหมดเลยตบมือ ไหนเอามือวางไว้ที่หน้าอกแล้วบอกว่าฉันเก่งมากๆเลยแบบนี้ค่ะฉันเก่งมากๆเลยฉันเก่งมากๆเลยต่อไปค่ะเดี๋ยวครูแอมจะเข้าสู่การทำแบบฝึกหัดเพื่อทบทวนดูสิว่านักเรียนเข้าใจที่คุณครูแอมสอนของเล่นของใช้แล้วหรือยังน้องหยิบ แบบฝึกหัดของป.1 มาให้ครูแอมหน่อยยกมาทั้งหมดเลยค่ะ วันนี้เราจะมีพี่ๆนักเรียนนะคะ ที่มาให้กำลังใจเด็กๆด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูแอมจะ ให้นักเรียนส่งไปนะคะทันชนกส่งไปให้ทันชนกหน่อยลูกส่งไปให้ณัฐวัฒน์หน่อยลูกส่งให้ปาวริศราหน่อยส่งให้ปานิตาหนูเพลงอยู่ไหนคะ
ไม่มา
วันนี้ต่อไปเด็กหญิงปอยฟ้า เด็กหญิงการพิชา เด็กหญิงเด็กชาย ธนะ ต่อไป นันทวัฒน์บุตรสอนไม่ต้องแย่งกันลูกจะได้ทุกคน จินพัฒน์ณธิดา เรือวัน แล้วก็เด็กหญิงปานิสลาหนูเพลงไม่มาแล้วก็เด็กหญิงพันษาชนทุกคนได้แบบฝึกหัดแล้วเปิดไปในหน้าของเล่นและของใช้เพื่อที่จะทบทวนตัวเองนะคะ เรามาดูใบงานที่4คือใบงานหน้านี้เลยค่ะเด็กๆค่ะใบงานที่4ที่ให้เราได้บอกชื่อสิ่งของ ตอนนี้ทุกคนช่วยกันแล้วน้องแป้งเปิดเจอหรือยังคะ
เจอแล้ว
เจอแล้ววันนี้คือช่วยเปิดเพื่อนใช่ไหมคะ ดีมากๆเลยค่ะเจอแล้วเจอแล้วหน้านี้ค่ะ ใครเจอแล้วนั่งเรียบร้อยคุณครูแอมจะได้รู้ว่า น้องเจอแล้วนะคะเจอแล้ว ใครเจอแล้วนั่งเรียบร้อยคุณครูแอมจะได้รู้ว่าน้องเจอแล้วนะคะ ตอนนี้ทุกคนเจอแล้วใครเจอแล้วเขียนชื่อชั้นเลขที่เรียบร้อยค่ะใครเจอแล้วเขียนชื่อชั้นเลขที่เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้คุณครูแอมกำลังเปิดให้กับน้องนันทวัฒน์นะคะตอนนี้นะ ไปอีกค่ะลูก ของนันทวัฒน์เจอไหมเจอไหมเจอแล้วค่ะตอนนี้ทุกคนเจอไหมคะ ทุกคนเจอแล้วใครเจอแล้วเขียนชื่อชั้นเลขที่เรียบร้อยค่ะเด็กๆค่ะ ตอนนี้ทุกคนเจอแล้วเด็กชายวินเจอหรือยัง เด็กชายวินยังไม่เจอของเด็กชายวินแอบอยู่แน่เลยนะ โอเค ขอไม่เจออีกนั่นนี้ค่ะเด็กๆคะเขียนชื่อชั้นเลขที่ ของใครน้องแป้งนั่งเรียบร้อยลูก หนูน้อยนั่งหลังตรง นะคะตอนนี้ในห้องเรียนของเราไม่มีแสง ไปรับได้เลยค่ะไปหยิบมาลูกอ๋อลืมดินสอไว้หน้าห้องหนูน้อยนั่งหลังตรงแล้วก็เขียนชื่อชั้นเลขที่ของตัวเองให้เรียบร้อยเชิญพี่ๆม.1 ไปเตรียมตัวรับประทานอาหารค่ะ ทีนี้ค่ะเด็กๆคะเรามาทำด้วยกันเดี๋ยวคุณครูแอมอ่านคำชี้ แจงให้กับเด็กๆนะคะ เด็กๆคะตรงนี้เขาจะให้เราแบ่งวัสดุที่เป็นของเล่นและของใช้ นะคะอันแรกคือถุงอะไรคะลูก ผ้าอะไร ผ้าถุงพลาสติกภาพที่สองคือ ภาพที่สามคือ กระทะภาพที่สี่คือ ยางรถนะคะต่อไปภาพที่ห้าคือ เก้าอี้แล้วภาพที่หกคือหนังสือพิมพ์นะคะแล้วเขาก็ให้เราเอาคำพวกนี้มาเติมเดี๋ยวครูแอมจะสอนอ่านคำแรกคำแรกคือคำว่ากระดาษไหนลองออกเสียงพร้อมกันสิคะ อีกหนึ่งรอบค่ะ กระดาษเอาไปใส่ที่ตรงไหนคะลูก เอาไปใส่ตรงคำกระดาษเลยค่ะตอนนี้ทำของใครของมันไม่รอช้านะคะน้องไฟฟ้าทำเลยค่ะเอาคำแรกคำว่ากระดาษ มาใส่ตรงกับภาพที่ มีคำว่ากระดาษลงมือทำเลยค่ะ คุณครูแอมจะให้ข้อละ2 นาทีเท่านั้นเพราะว่าเราต้องรีบแล้วนะคะตอนนี้ทุกคนกำลังลงมือทำแล้วนะคะทำหรือยังคะเด็กชายวิน ทำเลยค่ะเอาคำว่ากระดาษมาใส่ตรงนี้ค่ะ ทุกคนคุณครูแอมจะไปคำที่สองแล้วนะคะเพราะว่าเด็กๆเริ่มเสร็จกันหมดแล้วนะคะต่อไป ถุงเท้าทำมาจากอะไรคะเด็กๆผ้าถ้างั้นเราเอาคำแรกที่ ไหนลองสะกดคำว่าผ้าให้ฟังหน่อย ไม้โท เอาไปใส่ร่างถุงเท้าได้เลย เอาไปเขียนได้เลยค่ะ คำว่าผ้าอยู่นี่นะคะคำว่าผ้าเอาไปใส่ร่างถุงเท้าได้เลยนะคะ ตอนนี้หลายๆคนเสร็จแล้วนะคะคุณครูแอมไปคำต่อไปได้เลยไหม กระทะทำมาจากอะไรคะ กระทะทำมาจากโลหะไหนสะกดคำว่าโลหะให้ฟังหน่อยเร็ว โล โอ หออา โล โลหะเอามาใส่ข้างล่างได้เลยค่ะ โลหะนะคะเด็กๆโลหะแล้วนะคะ ต่อไปค่ะต่อไปนี่ไงคะคำว่าโลหะค่ะ แล้วก็เอาไปใส่ใต้คำว่าโลหะเจอหรือยัง ใช่ค่ะ คำว่าผ้าก็เอาคำว่าผ้าไปใส่ได้เลยลูกต่อไปคำว่ายางไหนสะกดคำว่ายางให้ฟังหน่อย ยออางอ อยู่คำไหนคะชี้สิคะเก่งมากค่ะหลายคนเจอแล้วคำว่ายางอยู่ไหนคะ คำว่า ยางเอาคำว่ายางไปใส่ใต้คำว่ายางได้เลยค่ะ คำว่ายางเราใส่ได้เลย ต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปค่ะคำว่า ไม้ไหนสะกดคำว่าไม้ฟังหน่อย
ไม่ถูก
เก่งมากค่ะคำว่าไม้อยู่คำไหนคะชี้หน่อย หลายคนที่ถูกแล้วลงมือทำได้เลยค่ะเก่งมากๆเลยค่ะ วันนี้ใครเสร็จก่อนให้ไปทานข้าวก่อนเลย เก่งมากๆค่ะเอาคำสุดท้ายค่ะคำว่าพลาสติกค่ะพลาสติกเอามาใส่ใต้ค่ะใต้ตรงไหนคะลูก เอาคำว่าพลาสติกมาใส่ใต้คำว่าถุงพลาสติกเอาคำพลาสติกมาใส่เลยเพราะว่าถุงทำมาจาก ใครเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่งทบทวนเพราะคุณครูแอมจะสรุปกิจกรรมแล้วนะคะ ตอนนี้ทุกคนเติมหมดแล้วใช่ไหมคะ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคดีมากค่ะเสร็จแล้วนะคะลูก ได้ไหมลูก
เสร็จแล้วค่ะ
ได้นะคะ โอเค เก่งมากๆเลยน้องวิน เอาคำว่าพลาสติกมาใส่ตรงนี้ลูก
เสร็จแล้ว
ตอนนี้ทุกคนเริ่มเสร็จแล้วทุกคนตบมือหนึ่งครั้งสำหรับคนที่เสร็จแล้ว โอเคยังมีบางคนไม่เสร็จรอเพื่อนแป๊บนึงนะคะลูก
ค่ะ
พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วขอเพลงหนูน้อยนั่งตัวตรงหนึ่งรอบค่ะ
มาหนูจี จีจีจี เป่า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  ใส่หมูสับ สับสับสับ เก้าต้นมัด มัดมัดมัด หนูเป็นเด็กน่ารักจง
นั่งตัวตรงมาทบทวนกิจกรรมอีกหนึ่งรอบค่ะถุงพลาสติกทำมาจากอะไรคะ
เสร็จแล้ว
ถุงพลาสติกทำมาจากอะไรคะ พลาสติกแต่เราพูดพร้อมกันสิคะ
พลาสติก
ต่อไปถุงเท้าทำมาจากอะไรคะ ต่อไปกระทะทำมาจากอะไรคะ
ดิน
โลหะพูดพร้อมกันค่ะ กระทะทำมาจากอะไรคะ
โลหะ
ต่อไปยางลบทำมาจากอะไรคะ
ยาง
ยางเก่งมากค่ะเก้าอี้ไม้ทำมาจาก
ไม้
ต่อไปหนังสือพิมพ์ทำมาจาก ทุกคนทำเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะ
ถ้าเสร็จแล้วให้ทุกคนนั่งเรียบร้อย